ถ่ายได้ด้วยนะมารักถ่ายด้วย คุณก็ถ่ายเขาเขาก็ถ่ายดิทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมอ
กัน
คนในคลิปเนี่ยครับ
อ๋อ
ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกัน มาเกี่ยวอะไรด้วยครับ
ที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยเกิดระหว่างนายกอบต.หนองแขมนะครับกับป้องกัน
เรื่องอะไรครับคร่าว
ทราบว่ามูลเหตุจากอาจจะเป็นการน้อยใจที่ป้องกันเนี่ยแจกที่เขาได้รับมอบหมายให้แจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เพิ่นคงไม่ได้รายงานนายกทราบอะไรประมาณ
อ๋อ อ๋อ
ๆแจกไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็แจกฮะก็อยู่ระหว่างแจกแต่ทางป้องกันเนี่ยก็แจ้งว่าเขาได้รับมอบหมายจากนายกแล้วนะครับก็เลย
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้แจ้งเลยก็เข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิดกัน
ก็เลยมีปากเสียงกัน
เบื้องต้นวันนี้ให้ตำรวจมาทำอะไรครับ
ที่นี่มีตำรวจมาคุ้มครองพยาน
พยานเป็นใครครับ
เป็นปลัด
อ๋อครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแขมนะก็คือเนื่องจากมีมูลเหตุเป็นเรื่องเก่านะครับตั้งแต่ทางนายกอบต.หนองแขมนะครับได้ถูกปปช.เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหา นะครับไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ
เป็นเรื่องอะไรครับแจ้ง
เป็นแจ้งข้อกล่าวหากับพวกฮะเกี่ยวกับเรื่องพรบหัวประมูลนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างสอบสวนของปปช.
อืม
ว่าประมูล
ก็เป็น
ประเภทไหนครับงานอะไร
สร้างสนามฟุตซอล
อืม
ที่ด้านหลังอบต.นะครับอันนี้ก็จึงเป็นมูลเหตุที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยบาดหมางกันมาตลอดนะครับแล้วก็จนมาถึงเมื่อวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการชักอาวุธปืนมาข่มขู่ซึ่งกันและกันตอนนี้ปปช.ยังไม่ชี้มูลเพียงแต่แจ้งข้อกล่าวหานายก
บาดหมางกันอ๋อ อ๋อ อืม
รองนายกและกับพวกที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยังอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่
แจ้งข้อกล่าวหายังไง
นะครับ ในเรื่องพรบหัวประมูล
อ๋ออ๋อขอบคุณอ๋อ
นะครับ จากการประสานสอบถามเนี่ยตอนนี้สำนวน ทางนายกเนี่ยได้ร้องขอความเป็นธรรมนะครับสำนวนก็เลยส่งไปที่ปปช.ภาคหนึ่งนะครับก็ต้องสอบสวนอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ
ทางฝ่ายทางนายกแล้วก็ทางรองนายกนะครับแล้วก็ ทางป้องกันนะครับ
อืม
ที่ในคลิป
ใครเป็นคนเริ่มก่อนครับ
อันนี้ที่ในคลิปมาก็เห็นเถียงกันนะเถียงกันทั้งคู่แล้ว
อืม
นะครับ
แล้วทั้งคู่มีอาวุธปืนไหมครับท่าน
ก็มีอาวุธปืนทั้งคู่ครับตอนนี้เราได้ตรวจยึดอาวุธปืนไปทั้งสองฝ่าย
มีอาวุธปืนถูกมีทะเบียนไหมครับท่าน
ปืนมีทะเบียนฮะปืนมีทะเบียนครับ
อืม
ตอนนี้เราได้ยึดอาวุธปืนมาเนี่ยพอเจ้าที่ตำรวจมาถึงเนี่ยพอเราได้สอบสวนแล้วก็เลยทางสองฝ่ายเนี่ยนำอาวุธปืนมามอบให้นะครับ
เบื้องต้นพอจะบอกได้ไหมว่าดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้าง
เบื้องต้นนี่ก็โดนเรื่องอาวุธปืนนะอาวุธปืน
อืม
เรื่องข่มขู่อะไรเงี้ยตอนนี้รับคดีไว้แล้วครับ
อ๋อครับ
รับคดี
ไปแจ้งวันไหนครับ
แจ้งเมื่อวันจันทร์สอบปากคำพยานนะครับแล้วก็ใช้คลิปที่เกิดขึ้นนะเอามาประกอบ นะครับตอนนี้ตั้งในรูปคณะกรรมการพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้ครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายตอนนี้สอบพยานไปประมาณ4 ปากครับเดี๋ยววันนี้นะฮะวันนี้น่าจะแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่าย